สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นี่จะมาอ่านบทกลอนนะคะ บทกลอนของพี่โซดาน้ำนะคะ เพื่อนๆคงจะทราบนะ ถ้าเกิดว่าหนูอ่านบทกลอนนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรนะคะ นะ เกี่ยวกับความรักเท่าเทียมกันของ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เดี๋ยวจะเริ่มอ่านเลยนะคะ อันตัวเจ้าเข้าวัย จะใกล้ค่ำ จงอย่านำความทุกข์ให้ลูกหลาน ควรรักลูกของเจ้าให้เท่ากัน รักคนนั้น ชังคนนี้ ไม่ดีเลย ถูกไหมคะ จริงนะ เวลารักใคร เวลาเรามีลูกสองคนเราต้องรักให้เท่าเทียมกัน ถ้าเรารักลูกไม่เท่ากัน มันก็จะเปิดปัญหา คนนี้ลำเอียง คนนั้นต่อว่าต่อขาน มันจะเป็นไปเกี่ยวกับอารมณ์ของเด็กนะคะ ที่รักไม่เท่ากันแล้วเขาจะงอแงใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ่านให้อีกรอบนะคะ อันตัวเจ้าเข้าวัยจะใกล้ค่ำ จงอย่านำความทุกข์ให้ลูกหลาน ควรรักลูกของเจ้าให้เท่ากัน รักคนนั้นชังคนนี้ไม่ดีเลย ต้องขอขอบคุณพี่โซดานะมากๆเลยนะกรนี้เป็นกรสอนใจนะคะ เกี่ยวกับพ่อแม่ทุกๆคนนะคะ เวลารักลูกต้องรักให้เท่ากัน นะคะ อย่าลำเอียง ถ้าลำเอียงแล้วจะเกิดปัญหา นะคะ ก็ขอจบบทกลแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ